แลนี่เลยครับ มาแนะนำตัวล้างหน้านะครับของ The Skin Collection นะครับ ตัวนี้เป็น Moisturizing นะครับ เป็น Cleanser นะครับสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสิวนะครับ ผิวหน้ามันนะครับ แนะนำเลยตัวนี้ไปตำกันได้เลย ตัวนี้เบลทดลองใช้มามากกว่า 14 วันนะครับ ตอนนี้เลยกำหนดส่งรีวิวเขาแล้วก็เลยเพิ่งมาได้รีวิวให้เขาดูนะครับ แต่ว่าเบลอะครับใช้ควบคู่อยู่กับตัวนี้เลยครับ The Skin Collection ตัวนี้เป็น Niacinamide 10% แล้วก็ NAG 8% นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Copper Tripeptide 3% นะครับ ยิ่งใช้ควบคู่กันกับตัวพวกนี้นะครับ ก็จะยิ่งเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็รูขุมขนนะครับ เดี๋ยวเบลจะแปะรูปเอาไว้ให้ดูนะครับ ตอนก่อนใช้นะครับ แล้วว่าสิวเยอะขนาดไหน แล้วก็รูขุมขนกว้างขนาดไหน เดี๋ยวเรามาล้างกันให้ดูเลยนะครับ เอาน้ำมาปะหน้าก่อน สำหรับสาวๆที่แบบแต่งหน้านะครับ ก็ควรจะใช้ cleanser ก่อนหรือว่าใช้โทนเนอร์ก่อนนะคะที่จะแบบเอามาล้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีฟองเยอะมากนะครับ ถ้าจะมาทำความสะอาดเครื่องสำอางอ่ะก็อาจจะไม่หมดจดในรอบเดียวนะครับ อาจจะล้างสัก2รอบถ้าใครไม่ใช้พวกโทนเนอร์เช็ดหน้าก่อนนะครับ ล้างๆถูๆวนๆๆนะครับ ตั้งใจดูล้างไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ผ่าน ก็เลยมาล้างซ้ำอีกรอบหนึ่ง รีบไปตำกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น flash sale อยู่ด้วยจากราคาปกตินะครับ690 บาท ตอนนี้เหลือราคา100กว่าบาทเอง ถ้าเบลจะไม่ผิด ถ้ามีใครที่แบบได้คูปองของแอปสีดำอีกอ่ะ ก็จะได้แบบได้ส่วนลดเยอะอ่ะ อาจจะซื้อได้แบบในราคาที่แบบว่า100ต้นๆเท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวจะล้างหน้าให้ดูแล้วนะ ลงทุนเลย เปียกแน่ นี่ครับ นี่ ไปจัดกันเลยนะครับ รีบกดตะกร้าได้เลยนะครับ เพราะว่าลดเยอะลดจริงจะกระหน่ำแล้วก็เป็นโปรสิ้นเดือนด้วย ไปตามกันเลย